เฮ้โยสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel มาดูเซ่ Gaming เอาละฮะทุกคนวันนี้นะผมเราก็ไม่ได้อยู่กับ GTA V Real Life นะผมทุกคน ว่าวันนี้นะผมเรามีรถมาแนะนำนะทุกคนแล้วก็มารีวิวนั่นเองเนี่ยผมซึ่งก็เป็นรถข้างหลังเรานี่แหละ คันนี้ก็เป็นนะผมรถเชฟโรเลตนะผมคูลูราโดนะผมน่าจะเป็นปี 2028 หรือเปล่า เอ้ยไม่ใช่ดิ 2028 เลยกูวะ 2008 นะผมคันนี้เนาะ ก็ไม่มั่นใจนะทุกคนเพราะว่าเจ้าของ mod เขาไม่ได้เขียนไว้ว่าปีอะไรนะผมหรือว่าเขียนวะเพราะโหลดมานานแล้วนะผมคันนี้เนาะเพิ่งได้เอามาเล่นนะทุกคนเพิ่งเอามารีวิว ใครที่มีแบบว่าข้อมูลก็ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรานะผมมาดูของแต่งคร่าวๆกันแล้วนะผม ของแต่งที่แบบว่าติดมากับรถนะผมเพราะว่าคันนี้เป็นรถมือสองนะผมเอาละเดี๋ยวเรานะผมมาไล่ตั้งแต่ในหัวเก๋งเลยแล้วกันนะผมในคอนโซลเนาะนี่ในคอนโซลนี่ก็นะผมเดิมๆติดรถมาเลยนะจากร้านเนาะก็จะเป็นนะผมเบาะสปาโก้นั่นเองนะทุกคน พวงมาลัยโมโมนะฮะ เฟี้ยวว่า อย่างเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวนี่ครับผม ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีนะผมเป็นกระจกแต่งด้วยนะทุกคนนะพี่ไม่รู้ว่ามันยี่ห้ออะไรนะผมแล้วก็สไตล์อะไรอะเนาะแต่ว่าใส่แล้วรู้สึกว่าเป็นรถ drag ดีนะฮะเนี่ยเนาะ เป็นรถ drag เป็นรถแข่งดีนะผม ประมาณนี้เนาะ <laughs> แล้วก็ ล้อครับผมล้อนี่ของอะไรวะเนี่ย ล้อนี่รู้สึกว่าจะเป็นของเลนะทุกคนนี่นะครับผม นี่เลยนะผมน่าจะเป็นของเลแหละ ประมาณนี้นะผมล้อเนาะล้อแม็กแต่งมาแล้วนะผมคันนี้เนาะใส่ยางเล็กมาแล้ว แกมเตี้ยมาเรียบร้อยนะผมแล้วก็มีอะไรอีกหรือเปล่า รู้สึกว่าจะไม่มีแล้วนะผมข้างนอกเนาะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูในห้องเครื่องกันมั่งนะผมว่ามีอะไรเนาะ มี RPG หรือระเบิดนิวเคลียร์หรือเปล่านะผม <laughs> พูดไปเรื่อยเอาล่ะเปิดหน่อยเว้ย นี่นะผมห้องเครื่องก็จะประมาณนี้นะฮะ เครื่องตัวนี้ไม่รู้ว่าเป็นปีไหนนะทุกคน หรือ2003ก็ไม่มั่นใจนะผมใครรู้ก็ช่วยเม้นบอกทีแล้วกันเนาะ รอบนอกก็รู้สึกว่าจะมีแค่นี้ทุกคน ป่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูนะผมในร้านแต่งนะผมของแต่งช่างหลุยนะฮะจะมีอะไรมั่งนะผมไปกันครับ เรามาลองการขับขี่หน่อยแล้วกันนะผมก่อนที่จะไปแซดกัน แล้วก็เรื่องท่อทุกคนโอ้โหตอนนี้เป็นท่อเดิมอยู่นะทุกคนแต่ว่าควันนี่ remap มาแล้วนะควันดำขโมงเลย <laughs> ดูดิแต่ว่าเสียงยังไม่เล้าเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราต้องไปหาช่างหลวยนะผมให้ช่างหลวยจัดการให้นะ modify ยาโฮ ตาม เอานะลองขับขี่ดูฮะ ได้เท่าไหร่คันนี้เดิมๆ จากโรงงาน โอ้130อยู่นะฮะ140ว่าโอ้ขนาดขึ้นเนินนะเนี่ย น่าจะได้อยู่ทุกคนประมาณ140 150นะฮะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปแต่งกันนะผมทีนี้ว่าจะดิ้งได้เท่าไหร่ นี่อูช่างหลวยก็อยู่ใกล้เราเลยนะฮะ ชูแวบเอาดิฟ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 โอ้ดิฟดีซะด้วยดิ เฮียนี่ <laughs> ชนไปหนึ่งที สวัสดีครับช่างหลวยแต่งรถให้หน่อยครับนี่ โอ้เอาละครับผมมาดูของแต่งกันนะผมทีนี้ว่ามีอะไรมั่ง ชิ้นแรกเลย โอ้ดูสิ เย็ดเค อย่างเฟี้ยวโอ้โหช่างหลวยก็แต่งรถสวยเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่านะทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าเสียงมันยังไม่ลั่นนะทุกคนแล้วล้อก็ยังไม่แบบสุดนะฮะ เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนนะผมมาเปลี่ยนล้อกันนะผมทีนี้ นี่เดี๋ยวเราก็เข้าสปอร์ตเลยนะฮะล้อเนี่ยเดี๋ยวพี่จะใส่เป็นของเลนโซ่แล้วกันนะผมเลนโซ่5ก้านเนาะ น่าจะเข้านะผมค่าใส่ MK ไม่น่าเข้าใช่ไหมนี่อันนี้เลนโซ่6ก้านนะผม ยังไม่สวยเท่าไหร่เนาะ นี่อันนี้5ก้านนะผมอุ้ยเฟี้ยว นี่ เดี๋ยวเราลองมาดูล้อ MK ฮะโอ้ MK ไม่ค่อยเข้าเนาะ เนี่ยไม่ค่อยเข้าเลยนะครับผม ไม่เข้าเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเรามาลองใส่หมาดำดู หนักเลย <laughs> คนละโลกเลยอันนี้ก็ไม่สวยนะผมนี่เนาะ ตามนั้นนะผมเลนโซ่ดีที่สุด นี่เลนโซ่นี้ครับผม รู้สึก มีของแต่งภายในด้วยครับผม คืออะไรวะ นี่โอ้โหตอนแรกนะผมเป็นเบาะสปาโก้ก็สวยอยู่แล้วนะฮะ พอมาเป็นเบาะตัวนี้นะสวยไปใหญ่เลยนะผมโอ้โหเฟี้ยวว้าว นี่งามครับผมโอเคใส่ไปนะผมตัวนี้ ล่ะ คืออะไรวะอ๋อฝาท้ายครับผม โอเคเดี๋ยวฝาท้ายเราใส่เป็นคาร์บอนไปนะผมแม่ที่แรกว่าจะ clean นะหลังๆมาเริ่มไม่ clean <laughs> โอเคผมใส่ตัวนี้ไป แล้วก็ เสียงครับผมโอ้โหเสียงตัวนี้ยังไม่ฟ้าวเลยว่ะ ยังไม่เฟี้ยวยังไม่ฟ้าวเลยนะผมอ่ะ เดี๋ยวเรานะผมมาเปลี่ยนใส่เสียงกระบะซิ่งนะผมของจริงกันมั่งนะผมทีนี้ นี่วอเตอร์โอ้โหอย่างเท่ เสียงโคตรเร้าครับผม ไง ฟ้าวครับผม สำหรับเสียงนี้นะผมใครที่อยากได้นะผมก็สามารถติดต่อในดิสมาได้เลยนะผมเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์มาให้แล้วกันนะผมใต้ description นะครับโอเค เดี๋ยวเรามาจัดช่วงล่างต่อนะผมก็จะเสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้าย เรามาปรับขนาดล้อนี่ขอสัก90แล้วกันนะผม หน้ายาง สัก85ประมาณนี้นะผมแหมมันแต่งใกล้ๆกันนะผมรถแต่ละคันเนาะ แล้วก็ เรามาใช้ตัวนี้นะผมในการโหลดนะฮะทีนี้ นี่โอ้โหระบบถุงลมฮะ <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่าหลังยังสูงอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาใช้ตัวนี้ช่วยแล้วกันนะผมโหลดลงไป ตัวนี้สัก5แล้วกันนะผมสัก5เอาตัวนี้ลง โอเคแล้วก็เอาหน้าขึ้นนะผม จัดทรงนะ ท้ายลากหมาไปเลยเอาท้ายลากหมาไปเลยแล้วกันนะผม นี่เนาะ โอเคเป็นท้ายลากหมานะผมสวยงาม <laughs> เท่ว่ะเอาท้ายลากหมาก็ต้องหน้าสูงขึ้นอีกนิดนึงครับผม หน้าสัก70แล้วกันนะฮะ ผมจะสูงไปปะเนี่ย65แล้วกันนะผมสูงไปสูงไป เดี๋ยวไม่สวย นี่ <laughs> โคตรเท่ทุกคนดูดิ โอ้โหท้ายลากหมานะครับผมแบบนี้แหละเฟี้ยวฟ้าว ไปครับผมทีนี้ รอบตัดหน่อยแล้วครับ นี่ บาซิ่งเต็มตัวครับผม ไปครับผมทีนี้เราไปซิ่งกัน อุ้ย โคตรตึงโคตรอันตรายฮะ อุ้ยแต่ว่าเราลืม แม่ลืมครับผม ลืมจูนปลดฮะโอ้โหพลาดไปได้ไงวะเนี่ย ตัวนี้เราใส่ไปสัก30นะผมตัวนี้เราใส่ไปสัก 1.5 แล้วกันนะผมจะได้แบบว่าไม่แรงเวอร์วังอลังการเกินไปเนาะ เอาเป็นว่าซิ่งครับผม โอ้ โย เจ้าฮู้ ไปฮะทีนี้เดี๋ยวมาลองดูความเร็วกันนะผมว่าวิ่งได้เท่าไหร่นะผมคันนี้ เกียร์4นะผมวิ่งตั้ง170เลยเหรอ มี 200G แน่ๆฮะผมคันนี้ โอ้มาแล้วฮะ205ครับผม เหยียบให้มิดครับผมเหยียบให้มิดมีเท่าไหร่ซัดให้หมด โอ้โห220แล้ว30มาให้เห็นนะผม มีหรือเปล่า140 240ความเร็วตกฮะความเร็วตกความเร็วตก เฮ้ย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  วิ่งโดด <laughs> รถเราโดดนะผมตรงแต่ช่วงล่างไม่ค่อยดีนะฮะ มาแล้ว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  โอ้ได้ประมาณ230ทุกคน top speed ตอนนี้นะผม รถมันเยอะไปว่ะ เราต้องไปแข่งที่สนามนะผมถึงจะได้รู้ว่าความเร็วเรามันเท่าไหร่จริงๆนะฮะ เอาล่ะเราไปลองที่สนามกันนะฮะว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่คันนี้ ยาโฮ โอ้โห เราปัดใส่นะ นี่ พอระเบิดครับผม เอาละครับผมตอนนี้นะผมเราก็มาอยู่ในงานแข่งขันแล้วนะผมโหดูนะฮะส่วนมากจะเป็นรถซุปเปอร์คาร์นะทุกคนแต่ว่ารถเรานะผมเป็นรถกระบะซิ่ง ท้ายปาตีนคันเดียวเลยนะฮะโอ้โห ถือว่าแปลกเพื่อนนะผมเดี๋ยววันนี้เราจะเอากระบะท้ายปาตีนนะผม มาแดกรถซุปเปอร์คาร์หน่อยแล้วกัน พร้อมแล้วครับ เอาละขออนุญาต burn ยางนะฮะ นี่ความร้อนนะผมความร้อนออกตัวจะได้แบบพุ่งไปเลยนะฮะ เอาเดี๋ยวมึงใครเนี่ยฮัลโหล <laughs> มึงมาไงเนี่ย เอา เอ้ยวู้ฮู้โอ้ยก <laughs> ยกล้อนิดหน่อยครับผมโอ้ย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  ทันไหมเนี่ยตายเลยมันแรงยังวะคันนั้น มัน hypercar หรือเปล่าวะ อุ้ยแบบนี้คงไม่ทันแน่เลยนายตัดไป ยาฮู แม่งบินด้วย โอ้ได้อันดับ2ว่ะทุกคน โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้มันแรงยังวะ แม่รถเราไม่ไหวว่ะทุกคน ชนะท้ายปาตีนเราเฉยเลยอ่ะโอ้โหอะไรวะ ไม่เป็นไรครับผมเอาใหม่ได้การแข่งขันมีแพ้มีชนะครับผม ไปเฮ้ แหมตรงนี้โคตรสวยเลยนะทุกคน <laughs> ท้ายปาตีนโอเคตอนแรกเป็นท้ายลักหมานะแต่อันนี้เป็นปาตีนแล้ว นะครับผมได้เวลาแข่งกันอีกรอบมาเลยจ้าพี่ รถพี่ไฟกับรถปาตีนผมหรือเปล่าครับพี่ จะ hypercar ซุปเปอร์คาร์จะรถโฟกลิฟต์เข้ามาเลยครับ นี่ฮะ ซ้ายสุดนั่นก็คือรถแรงที่สุดในโลกนะทุกคนโคดิเซกนะฮะ จะไหวกับเราหรือเปล่ามาดูกันโอ้ยไปแล้วโอ้ รู้สึกว่าจะไม่ทันอีกแล้วนายตัดมาเลยจ้ายาฮู ไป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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว จะสุดแล้วจะสุดแล้วโอ้โหไม่ทันนี่อยู่ดีว่ะ มันแรงกันจังวะ ไม่ได้แล้วนะผมแบบนี้เราต้องจูนรถเพิ่มแล้วแหละมา จูนรถเพิ่มผมจูนรถเพิ่มโอ้โหไม่ไหวว่ะ คือแข่ง2รอบแล้วไม่ชนะใครเลย <laughs> ขออนุญาตเพิ่มแรงม้านะผมเป็น2แล้วกันนะผมนี่ โอ้โหยกครับผมยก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 โอ้ยไหลยาวครับผมไหลยาวนะฮะสับสองยกไหม ไอ้เหี้ยยกอย่างกับมอเตอร์ไซค์ โคตรแรงครับผมคันนี้ ใส่แรงมากเพิ่มไป2แม่งยกเลยนะฮะ มาดูกันนะผมว่าเราจะชนะใครหรือเปล่านะฮะรอบนี้ จากที่เรา ใส่เรียบร้อยเพิ่มความเร็วอุ้ย มีกระบะซิ่งด้วยฮะเอาว่า เดี๋ยวเราไปท้าแข่งกับกระบะซิ่งแล้วกันนะผมอุ้ยมีฟอร์ซ่าด้วยเฟี้ยวฟอร์ซ่าคันนั้นเดี๋ยวเรายังไม่ spoil แล้วกันนะทุกคนเป็นรถใหม่นะฮะ อึ๊บหาละ ท้าแข่งไวฮะท้าแข่งไว เอาแล้วครับผมสำหรับใครนะผมที่อยากจะได้รถคันนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะลงลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะผมใต้ description เนาะก็ไปโหลดกันมาเล่นได้นะผมเขาแจกฟรีนะผมคันนี้เนาะโอเคฮะก็นะผมคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะผมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับใครยังไม่กดนะฮะโอเคเจอกันคลิปหน้านะผมอุ้ยสำหรับคลิปนี้ก่อนที่จะไปนะทุกคนขออีกรอบนึงแล้วกันนะผมรู้สึกว่าจะเจอกับกระบะเต็มไปหมดเลยนะผมโอ้ยงานนี้มันต้องเสร็จค่อยแล้วแหละไอ้พวกกระบะซิ่งเอ๋ย แล้วผมเรามาจัดทรงเราดีๆหน่อยเว้ย ท้ายลักหมาธรรมดาแล้วกันนะผม นี่ ท้ายลักหมาธรรมดานะฮะโอเคมาดูกันนะผมว่าเราจะไหวกับพ่อน้องออนิวหรือเปล่านะผมเฮ้ยเราก็เป็นนี่หว่า <laughs> เราก็พ่อน้องออนิวนี่หว่าเฮ้ยเราไม่ใช่ดิเราต้องเป็นพ่อน้องเชฟนะผมเชฟวี่โคโลราโด เอาละไหนล่ะอีกคันนึงอ่ะผมรออยู่พี่ อีกสองคันอีกคันนึงครับผม ไม่รู้ว่าคันไหนดิ นี่ฮะผมหมูบูกตินะผม แม่ อย่าคันแรงๆทั้งนั้นเลย มาเจ๊พร้อมแล้ว เอาผม กดดำขโมงกันเลยทีเดียวนะผมงานนี้ โอ้โห ไปโอ้ยโหรถเราออกตัวช้ามากทุกคน โอ้ยทำไมต่อกันนั้นมันแรงจังวะ โอ้โห สีหาย โอ้ได้จะมองทุกคนแรงจริงครับผม โอ้สุดยอดครับ